หน่วยรบพิเศษกลุ่มหนึ่งกำลังยืนงงอยู่หน้าผาแต่แล้วคุณก็หายไปขณะที่แทงกำลังสับสนเสียงกระโดดน้ำก็ดังขึ้นแทงและคนอื่นๆรีบมองลงไปใต้หน้าผาทันทีตอนนี้คุณลอยอยู่ในน้ำแล้วคุณตะโกนบอกทุกคนเสียงดังปีนลงไปหน่อยแล้วค่อยกระโดดไม่อย่างนั้นหน้าผาสูงกว่าสามสิบเมตรนี้กระโดดลงไปตรงๆก็เท่ากับหาที่ตายพูดจบคุณก็ว่ายตรงไปยังจุดหมายปลายทางได้ยินคำพูดของคุณพวกเขาถึงเพิ่งเข้าใจบนหน้าผาเวทมองดูคนที่กำลังวิ่งไปยังจุดหมายตอนที่บอกกฎจริงๆแล้วพวกเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมทางคำพูดพวกเขาบอกเพียงว่าอาหารมีให้สำหรับสามสิบห้าคนแต่ไม่ได้กำหนดว่าแต่ละคนจะรับได้เพียงชุดเดียวคนแข็งแรงกินจนตายคนอ่อนแอตายใครถึงจุดหมายก่อนก็จะได้กินมากกว่าหลังจากถึงจุดหมายสิ่งแรกที่คุณสังเกตเห็นคือถังเหล็กขนาดใหญ่สองใบถังใบหนึ่งใส่มันโถสามสิบห้าลูกอีกใบหนึ่งใส่ซุปถังใหญ่ไม่รอให้เรเชอร์พูดคุณหยิบมันโถสองลูกออกมาจากถังโดยตรงแต่หลังจากหยิบมันโถขึ้นมาคิ้วของคุณกลับขมวดเข้าหากันแทนที่จะบอกว่านี่คือซาลาเปากลับเหมือนกับว่าเป็นก้อนหินมากกว่าเรเชอร์หัวเราะเยาะมันโถนี้พวกเขาสั่งครัวเป็นพิเศษให้ใช้น้ำเย็นนวดแป้งและใช้ยีสต์น้อยมากยิ่งกว่านั้นไม่ต้องละลายด้วยซ้ำยังไม่ทันขึ้นฟูก็เริ่มนวดแป้งแล้วหลังจากทำมันโถเสร็จไม่พักไม่หมักก็นำขึ้นหม้อนึ่งทันทีหลังจากนึ่งเสร็จพวกเขาก็โยนมันโถกลับเข้าตู้เย็นอีกครั้งแช่แข็งไว้หนึ่งคืนมันโถตอนนี้อย่าว่าแต่จะกินได้ในยามคับขันยังใช้เป็นอาวุธได้เลยแข็งแค่ไหนก็แข็งได้เท่านั้นให้ตายสิคุณหน้ากระตุกแม้ว่ามันโถนี้จะทำออกมาแย่จนหมาไม่กินแต่หมาไม่กินคนต้องกินสิในการฝึกเมื่อครู่คุณเพิ่มค่าสถานะร่างกายเป็น สามจุดสอง ได้สำเร็จหลังจากร่างกายได้รับการเสริมความแข็งแกร่งปริมาณอาหารที่คุณต้องการมากกว่าคนปกติมากแต่มันโถนี้แข็งจนเหลือเชื่อจุดประสงค์ของมันโถนี้ไม่ใช่ให้พวกคุณกินนะแต่เป็นการปั่นประสาทพวกคุณมองไปที่ซุปที่เย็นชืดแล้วในถังเหล็กข้างๆซุปนี้ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาต้มให้พวกคุณเป็นพิเศษแต่เป็นของเหลือในถังขยะที่นำมาต้มเป็นซุปเช่นเดียวกันซุปเหล่านี้ก็ถูกแช่เย็นมาทั้งคืนแต่ถึงกระนั้นคุณก็ยังคงใช้ช้อนควานหาในกองขยะเหล่านี้หาของที่พอกลืนลงคอได้กินไปนิดหน่อยแล้วก็ซดตามไปอีกหลายอึกใหญ่ตามคำพูดของประเทศตรงหัวนี่มันเหมือนผีอดอยากกลับชาติมาเกิดชัดๆคุณกลับไม่รังเกียจเลยสักนิดไม่รังเกียจนั่นมันเรื่องโกหกทั้งเพคุณกล้ำกลืนความคลื่นไส้ความรู้สึกอยากอาเจียนลงไปรอจนกระทั่งแทงและพวกเขาวิ่งมาถึงคุณหยิบมันโถสามลูกออกมาจากถังโยนไปให้พวกเขาแต่ทันทีที่พวกเขายื่นมือรับมันโถพวกเขาก็งงไปชั่วขณะแรงกระแทกมหาศาลของมันโถนี้ทำให้มือของพวกเขาเจ็บไปหมดเมื่อถือไว้ในมือพวกเขาไม่รู้สึกถึงความร้อนแม้แต่น้อยพวกเขาคิดว่าหลังจากวิ่งเสร็จจะได้กินมันโถร้อนๆซดซุปร้อนๆแต่ความจริงคือให้ตายเถอะนี่เรียกมันโถเหรอนี่มันอิดชัดๆให้ตายสิพวกเขารีบวิ่งไปยังถังเหล็กอีกใบเมื่อเห็นสิ่งที่เรียกว่าซุปในถังนั้นพวกเขาแทบจะอาเจียนออกมาทันทีนี่มันของที่ให้คนดื่มเหรอทันใดนั้นก็มีเสียงโอดครวญดังขึ้นทั่วบริเวณจวงหยงมองหมันโถในมือแล้วมองไปที่เขาที่กำลังกัดหมันโถอยู่ตรงนั้นก็งงไปหมดแล้วไม่ใช่ว่าจวงหยงเรื่องมากเขาเคยกินของที่แย่กว่านี้มาแล้วแต่ปัญหาอยู่ที่พวกเขาไม่สามารถกัดหมันโถนี้ได้เลยคุณหยิบหมันโถออกมาจากถังเหล็กอีกสิบ ลูก เมื่อเห็นว่าแทงและพวกเขากัดไม่เข้า คุณก็ได้แต่คิดหาวิธี มันโถก้อนใหญ่กัดไม่เข้า เล็กหน่อยก็น่าจะกัดได้ คุณหาก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งในบริเวณใกล้เคียง ทุบลงไปหนึ่งหมัด มันโถสิบลูกแตกเสียหายในระดับต่างๆกัน หินก้อนล่างที่ใช้รอง กลับมีรอยร้าวเล็กน้อย คุณอดไม่ได้ที่จะมุมปากกระตุก นี่มันต้องแข็งขนาดไหนกันแน่ หลังจากเรเชอร์และพวกเขาหายไปไม่นาน ทันใดนั้นก็มีกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ มองตามกลิ่นหอมไป ผู้ช่วยครูฝึกกลุ่มหนึ่งกำลังย่างเนื้อเสียบไม้อยู่ตรงนั้น ตอนแรกคิดว่าเรเชอร์จะเอาเนื้ออย่างมาเป็นรางวัลทำเป้าหมายอะไรสำเร็จแล้วถึงจะได้เนื้ออย่าง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าครูฝึกพวกนี้แค่ต้องการจะยั่วพวกเขาเฉยๆ กลิ่นเนื้ออย่างยังไม่ทันได้ดมเท่าไหร่ เรเชอร์ก็เริ่มภารกิจฝึกต่อไปทันที สัปดาห์นรกนี้สมชื่อจริงๆ ทุกวันนอกจากฝึกแล้วก็คืออยู่ระหว่างทางไปฝึก และทั้งหมดเป็นการฝึกร่างกาย พวกคุณคิดว่าตอนเที่ยงจะมีข้าวกิน แต่สุดท้ายก็คิดง่ายเกินไป เมื่อคิดว่าตอนบ่ายจะมีข้าวบ่าย ตอนบ่ายก็ยังไม่มีอะไรกิน จนกระทั่งสุดท้าย รอจนหน่วยรบพิเศษทุกคน หิวจนแทบจะเป็นลม กลิ่นมันโถหอมฟุ้งก็ลอยเข้ามาในจมูกของพวกเขา เวทตะโกนเสียงดังกินข้าวได้ ได้ยินคำว่ากินข้าวได้ ทุกคนในที่นั้น ดวงตาแทบจะเปล่งประกายออกมา พวกคุณที่เดิมทีไม่มีแรงเหลืออยู่เลย ตอนนี้กลับมีแรงขึ้นมาทันที แต่ขณะที่พวกเขากำลังจะไปหยิบ เรเชอร์กลับเข้ามาขวางหน้าทันที ครั้งนี้หน่วยรบพิเศษก็ร้อนใจขึ้นมาทันที ไหนบอกว่ากินข้าวได้ไง หัวหน้าครูฝึกก็พูดแล้ว คุณมีสิทธิ์อะไรมาขวางพวกเรา แต่เรเชอร์กลับแค่นเสียงเย็นชา ข้าวในถังเหล็กนี้ให้แค่หลินฟานกับพวกเขากินได้เท่านั้น คราวนี้ถึงตาคุณงงบ้างแล้ว สิ่งแรกที่คุณรู้สึกไม่ใช่ความดีใจ แต่คือความสงสัย คนพวกนี้ไม่มีทางใจดีกับใครโดยไม่มีเหตุผลแน่ เรเชอร์พูดต่อ ถ้าพวกคุณอยากกินหมั่นโถพวกนี้ก็ได้ ขอแค่พวกคุณกินหมั่นโถในถังเหล็กนั้น ให้หมดก็พอ ก่อนหน้านี้ไม่ได้จำกัดให้พวกคุณแค่ สามสิบห้า คนเหรอ ตอนนี้หมั่นโถมีให้พอ ขอแค่มื้อนี้พวกคุณกินในถังให้หมด มื้อหน้าพวกคุณก็จะได้กินหมั่นโถแบบเดียวกัน ถึงตรงนี้พวกคุณก็วางใจแล้ว ส่วนคนอื่นๆกลับแทบจะอาเจียนออกมาทันที ถ้าหากพวกเขากินหมั่นโถนั่นไปสักสองสามคำเมื่อเช้า ตอนนี้พวกเขาก็จะได้กินหมั่นโถหอมนุ่มนี้แล้ว นอกจากหมั่นโถแล้ว พวกคุณทุกคนยังได้รับซุปไข่คนละชาม ส่วนคนอื่นๆทำได้เพียงกินหมั่นโถแข็งเหมือนหินเมื่อเช้า หลังจากกินข้าวเสร็จพวกคุณก็เริ่มฝึกต่อทันที สัปดาห์นรกปีศาจสมชื่อจริงๆ หนึ่งวันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในนั้นมี ยี่สิบ ชั่วโมงที่อยู่ในการฝึก ทุกวันที่เพิ่มขึ้นคือการทดสอบร่างกาย และสภาพจิตใจอย่างหนักหน่วงของพวกคุณ อีกทั้งการพักผ่อน สี่ ชั่วโมงต่อวัน ก็ไม่ได้เป็นของพวกคุณทั้งหมด ในเวลา สี่ ชั่วโมงนี้ อย่างน้อยก็ต้องถูกเรียกรวมตัว สี่ห้า ครั้ง ภายใต้การทำลายล้างร่างกายและจิตใจอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด เจ็ด วันก็ผ่านพ้นไป เช้าวันที่ แปด เมื่อรวมตัวกันที่สนามฝึกอีกครั้ง ในที่นั้นเหลือเพียง สามสิบห้า คนแล้ว เมื่อเห็นว่ายังเหลืออยู่ สามสิบห้า คน ในใจเวทก็ประหลาดใจอยู่บ้าง เมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆ การที่ตอนนี้เหลือคนอยู่มากขนาดนี้ ถือว่าหายากมากแล้ว สามารถอดทนผ่านสัปดาห์นรกมาได้จนถึงตอนนี้ คนเหล่านี้แทบจะถือว่าผ่านการคัดเลือกแล้ว แม้การฝึกหลังจากนี้จะยาก แต่ขอเพียงพยายามอดทน ก็แทบจะไม่ถูกคัดออก เวทเดินมาหน้าทุกคน กวาดสายตามองหน่วยรบพิเศษแต่ละคน สีหน้าจริงจังและเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกคุณจะได้รับการยอมรับจากศูนย์ฝึกฮันเตอร์อย่างเป็นทางการไม่ว่าพวกคุณจะอดทนต่อไปหรือไม่บนรายชื่อของศูนย์ฝึกฮันเตอร์จะจารึกชื่อของพวกคุณไว้ตลอดไปในช่วงเวลาต่อไปนี้พวกคุณจะได้รับการฝึกปฏิบัติการรบเดี่ยวที่เป็นมืออาชีพที่สุดหลังจากเข้าสู่การฝึกทักษะพิเศษอย่างเป็นทางการพวกคุณจะได้นอนหลับอย่างน้อยเจ็ดชั่วโมงทุกวันระหว่างนอนหลับจำนวนครั้งในการเรียกรวมตัวฉุกเฉินจะลดลงทุกวันพวกเราจะรับประกันอาหารสามมื้อให้พวกคุณสิ้นเสียงพูดหน่วยรบพิเศษในที่นั้นอดไม่ได้ที่จะโห่ร้องด้วยความดีใจเมื่อได้ยินสิ่งพื้นฐานเหล่านี้ที่พื้นฐานยิ่งกว่าพื้นฐานหน่วยรบพิเศษทุกคนซาบซึ้งจนแทบจะหลั่งน้ำตาในช่วงสัปดาห์นรกแม้แต่สิ่งพื้นฐานเหล่านี้สำหรับพวกเขาก็ถือเป็นความปรารถนาอันสูงสุดพวกคุณมีเวลากินข้าวสิบนาทีห้ามทิ้งอาหารหลังสิบนาทีให้มารวมตัวกันที่นี่และรับปืนเพื่อทำการฝึกยิงปืนแบบทีมเมื่อนั่งกินข้าวร้อนๆในโรงอาหารทุกคนต่างก็ทอดถอนใจที่แท้คนพวกนี้ก็สามารถทำอาหารอร่อยขนาดนี้ได้กินข้าวเสร็จเมื่อรวมตัวกันที่สนามฝึกอีกครั้งเวทก็รออยู่ที่สนามแล้วภายใต้การนำของเวททุกคนมาถึงสนามยิงปืนของศูนย์ฝึกฮันเตอร์ข้างกายเวทมีอาวุธวางอยู่มากมายปืนไรเฟิลประเภทต่างๆปืนซุ่มยิงและอาวุธปืนประเภทอื่นๆมากมายจนน่าตกตะลึงในช่วงสองเดือนข้างหน้าพวกคุณจะต้องฝึกฝนการพรางตัวการยิงการแทรกซึมและทักษะพิเศษอื่นๆอีกมากมายในสายตาของฮันเตอร์ที่ผ่านการรับรองในพจนานุกรมของคุณจะไม่มีคำว่าทางตันอยู่ตลอดไปในสนามรบพวกเราคือฝันร้ายของเหยื่อเสมอพวกเราไม่เพียงไม่มีหน่วยสนับสนุนดังนั้นเราต้องใช้ให้ชำนาญอาวุธทุกรุ่นหยิบกระบอกไหนขึ้นมาก็ต้องอยู่ในสภาพเชี่ยวชาญในทุกสถานการณ์หน่วยรบพิเศษที่ถูกขนานนามว่าฮันเตอร์ล้วนหมายถึงการรบเดี่ยวระดับสูงสุดคำพูดนี้ออกมาทำให้ทุกคนฮือฮาสิ่งเหล่านี้พวกเขาทำได้แต่การจะทำให้ได้อย่างที่เวทพูดนี่มันไม่เหลวไหลไปหน่อยเหรอไม่ต้องพูดถึงด้านอื่นแค่เรื่องอาวุธอย่างเดียวการฝึกฝนอาวุธหนึ่งชนิดให้ชำนาญก็ต้องใช้เวลาพอสมควรหากจะเชี่ยวชาญอาวุธมากมายขนาดนี้ทั้งหมดต้องใช้เวลานานเท่าไหร่พวกเขาไม่สามารถทำได้หยิบปืนกระบอกไหนขึ้นมาก็ใช้เป็นทันทีแถมยังต้องอยู่ในสภาพเชี่ยวชาญอีกนี่คือการเลือกฮันเตอร์หรือเลือกซูเปอร์แมนขณะที่ทุกคนกำลังทึ่งกับความยากเวทหยิบปืนไรเฟิลกระบอกหนึ่งบนพื้นขึ้นมาตามใจชอบแล้วยิงไปยังเป้าหมายไกลๆหนึ่งนัดเวทไม่ได้เลือกเป้าหนึ่งร้อยเมตรแต่เลือกเป้าสามร้อยเมตรโดยตรงกระสุนเข้าเป้าอย่างแม่นยำหลังจากยิงกระสุนนัดนี้ด้วยปืนกระบอกนี้แล้วเวทก็หยิบปืนกระบอกอื่นบนพื้นขึ้นมาอีกตั้งแต่ต้นจนจบเวทยิงกระสุนไปทั้งหมดสิบนัดกระสุนสิบนัดนี้ยิงด้วยปืนรุ่นต่างๆกันกระสุนสิบนัดทุกนัดเข้าจุดศูนย์กลางอย่างแม่นยำการกระทำคือเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุดเมื่อเห็นความสามารถของเวทในใจพวกคุณมีเพียงความคิดเดียวนั่นคืออย่าได้เจอศัตรูที่เก่งกาจเหมือนเวทในสนามรบเด็ดขาดแต่ผ่านไปเพียงครึ่งชั่วโมงความคิดนี้ในใจพวกเขาก็ถูกลบล้างไปโดยสิ้นเชิงความคิดใหม่ผุดขึ้นในใจพวกเขานั่นคืออย่าได้ตลอดไปเมื่อเห็นเป้าที่คุณยิงออกมาอีกครั้งแม้แต่เวทที่เป็นหัวหน้าครูฝึกก็ยังสับสนนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองไม่พูดถึงเรื่องอื่นแค่เรื่องฝีมือยิงปืนเวทมีลางสังหรณ์ที่แรงกล้านั่นคือหากปะทะกับคุณซึ่งซึ่ง หน้าวัดฝีมือยิงปืนคนที่โดนยิงก่อนต้องเป็นเขาแน่นอนคุณไม่ได้เชี่ยวชาญปืนทุกชนิดตั้งแต่แรกตอนแรกคุณก็ต้องทำความคุ้นเคยบ้างแต่เมื่อเทียบกับคนอื่นๆคุณก็แค่ต้องทำความคุ้นเคยเท่านั้นหลังจากทำความคุ้นเคยแล้วปืนกระบอกนี้ก็เหมือนกับถูกคุณเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งทันทีนี่คุณยังออมมืออยู่ถ้าไม่แกล้งทำเป็นไม่รู้คุณก็อธิบายทีหลังลำบากท้ายที่สุดคุณไม่เคยจับปืนเหล่านี้มาก่อนหลังจากผ่านสัปดาห์นรกคุณก็ได้รับการยอมรับจากระบบแล้วหลังจากที่คุณออกแบบเสร็จระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาเสียงทำลายสถิติศูนย์ฝึกฮันเตอร์ยินดีด้วย host ทำลายสถิติการยิงของศูนย์ฝึกฮันเตอร์อัตรา critical รางวัลปัจจุบันสองเท่าเวทกวักมือเรียกคุณคุณตามผมมาหน่อยภายใต้การนำของเวทพวกคุณเดินออกไปจากสายตาของทุกคนผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆในหัวของคุณมีเสียงแจ้งเตือนของระบบดังขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในครึ่งชั่วโมงสั้นๆคุณทำลายสถิติสามกิโลเมตรในศูนย์ฝึกฮันเตอร์อีกครั้งสิ่งกีดขวางสี่ร้อยเมตรการยิงเคลื่อนที่สถิติประวัติศาสตร์ความเชี่ยวชาญอุปกรณ์ที่ใช้ในสนามรบอัตรา critical ก็เพิ่มจากสองเท่าในตอนแรกเป็นสามสิบสองเท่าในภายหลังก็คือภายในครึ่งชั่วโมงนี้คุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วทุกครั้งที่ทำลายสถิติอัตรา critical ของรางวัลจะคูณด้วยสองโดยตรงศูนย์ฝึกฮันเตอร์ก่อตั้งมานานหลายปีสถิติด้านต่างๆย่อมมีมากมายนับไม่ถ้วนไม่ต้องพูดถึงหลายร้อยเท่าแม้แต่หลายพันเท่าหลายหมื่นเท่าของ critical ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางเป็นไปได้ยิ่งคิดคุณก็ยิ่งตื่นเต้นระหว่างทางกลับคุณอดไม่ได้ที่จะถามเวทหัวหน้าครูฝึกในศูนย์ฝึกฮันเตอร์ของเรามีการฝึกทั้งหมดกี่ประเภทผู้ครองสถิติการฝึกเหล่านี้มีผลงานเป็นอย่างไรบ้างคุณถามอย่างนี้ทำไมผมอยากทำลายสถิติการฝึกทั้งหมดในศูนย์ฝึกฮันเตอร์เวทมุมปากกระตุกให้ตายเถอะไอ้หนูนี่มาฝึกที่นี่หรือมาทำลายสถิติที่นี่กันแน่ตั้งแต่เริ่มฝึกจนถึงตอนนี้เวทรู้สึกว่าคุณพัฒนาแค่ด้านจิตใจเท่านั้นส่วนเรื่องสมรรถภาพร่างกายและการยิงของคุณเวทรู้สึกว่าด้วยความสามารถของคุณระดับนี้ในโลกนี้ไม่มีศูนย์ฝึกไหนจะรองรับคุณได้อีกแล้วสถิติของศูนย์ฝึกฮันเตอร์เล็กใหญ่น้อยรวมกันมีมากกว่ายี่สิบรายการคุณแน่ใจเหรอว่าจะทำลายได้ทั้งหมดจริงเหรอได้ยินถึงตรงนี้ดวงตาของคุณก็เปล่งประกายสีทองออกมาทันทีสองยกกำลังยี่สิบกว่าต่อให้มีแค่ยี่สิบสถิติอัตรา critical ของรางวัลนี้ก็สูงถึงหลักล้านเท่าได้สบายๆเมื่อเห็นท่าทางตื่นเต้นของคุณเช่นนี้เวทหน้าดำคล้ำคนอื่นมาฝึกที่ศูนย์ฝึกฮันเตอร์เพื่อฝึกฝนส่วนคุณมาฝึกที่ศูนย์ฝึกฮันเตอร์เหมือนมาพักร้อนที่นี่ระหว่างทางกลับสนามยิงปืนคุณจินตนาการอยู่ในหัวแล้วถึงตอนนั้นไม่ต้องพูดถึงรางวัลเป็นทักษะต่อให้ให้รางวัลเป็นกาแล็กซี่คุณก็ไม่แปลกใจเมื่อคุณกลับมาอีกครั้งคุณก็ดึงดูดสายตาทุกคนในสนามทันทีเวทเดินไปข้างหน้าสุดสั่งหยุดการฝึกของทุกคนต่อไปในการฝึกยิงปืนลิ้นฟานรับผิดชอบเป็นผู้ช่วยครูฝึกได้ยินดังนั้นแทงและคนอื่นๆเกือบจะพ่นออกมาให้ตายเถอะมาฝึกที่นี่เหมือนกันแท้ๆแต่คุณนี่มันเรื่องอะไรกันฝึกไปฝึกมากลายเป็นครูฝึกไปซะแล้วเรเชอร์และพวกเขาก็งงไปตามๆกันเวกลับยอมให้คนบ้าพลังมาเป็นผู้ช่วยครูฝึกถ้าเป็นแค่คนบ้าพลังก็แล้วไป ศูนย์ฝึกฮันเตอร์ของพวกเขามีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องการครูฝึกแบบนี้แต่ถึงอย่างนั้นสถานะของคุณก็เห็นเห็นกันอยู่คนที่มาเข้ารับการฝึกตอนนี้กลับกลายร่างเป็นผู้ช่วยครูฝึกการยิงเรเชอร์เดินเข้ามาข้างหน้าเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เวทกลับยื่นมือส่งสัญญาณให้เขาหุบปากเรื่องนี้ข้าตัดสินใจเองได้เรเชอร์คิดในใจเลวไหลเลวไหลเกินไปแล้วให้ผู้เข้ารับการฝึกมาเป็นผู้ช่วยครูฝึกการยิงแถมผู้เข้ารับการฝึกคนนี้ยังเป็นทหารใหม่เสียอีกในใจของเรเชอร์และผู้ช่วยครูฝึกคนอื่นๆยอมรับไม่ได้จริงๆแม้ว่าชื่อผู้ช่วยครูฝึกฟังดูไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่แต่สำหรับเรเชอร์และพวกเขาการได้เป็นผู้ช่วยครูฝึกของศูนย์ฝึกฮันเตอร์ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งแม้จะเป็นผู้ช่วยครูฝึกพวกเขาก็ต้องผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดส่วนหัวหน้าครูฝึกเวทความสามารถของเขายิ่งน่าสะพรึงกลัวหากบอกว่าเป็นราชาแห่งการรบเดี่ยวก็ไม่มีปัญหาเลยแม้แต่น้อยแต่ท่ามกลางกลุ่มสุดยอดหน่วยรบพิเศษเหล่านี้กลับมีทหารใหม่เข้ามาแทรกใครจะไปยอมรับได้แต่หลังจากผ่านการฝึกอีก สองสาม ครั้งพวกเขาก็พบว่าตนเองยอมรับได้จริงๆการแสดงออกของคุณดูเหมือนทหารใหม่จริงๆสำหรับการฝึกทักษะพิเศษอื่นๆอีกมากมายล้วนไม่คุ้นเคยแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวที่สุดคือความสามารถในการเรียนรู้ของคุณไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรก็ตามคุณก็สามารถเรียนรู้ได้ดีในเวลาไม่กี่ครั้งไม่นานก็จะเชี่ยวชาญในช่วงสองเดือนข้างหน้าหากจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คงเป็นคุณคุณได้เปลี่ยนจากทหารใหม่โดยสิ้นเชิงกลายเป็นหน่วยรบพิเศษที่เติบโตเต็มที่หรืออาจกล่าวได้ว่ากลายเป็นราชาแห่งการรบเดี่ยวเวทก็ประเมินคุณอยู่ในใจตลอดเวลาจากตอนแรกที่รู้สึกว่าสามารถเอาชนะได้มาถึงตอนนี้ที่รู้สึกว่าคุณเอาชนะไม่ได้เวลาผ่านไปกว่าสองเดือนการฝึกที่ศูนย์ฝึกฮันเตอร์ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วจากหนึ่งร้อยยี่สิบคนลดลงเหลือยี่สิบสี่คนในปัจจุบันหน่วยรบพิเศษยืนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบด้านหลังพวกคุณมีเฮลิคอปเตอร์ขนส่งจอดอยู่หนึ่งลำทุกคนยืนตรงเท้าชิดกันในดวงตาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้เวทกล่าวกับทุกคนด้วยสีหน้าจริงจังเสียงดังนี่จะเป็นการฝึกครั้งสุดท้ายของพวกคุณในศูนย์ฝึกฮันเตอร์และยังเป็นการประเมินจบการศึกษาของพวกคุณด้วยณที่นี้ข้าหวังว่าพวกคุณทุกคนจะตั้งใจสิบสองส่วนเต็มที่เพื่อเผชิญหน้ากับมันการประเมินทั้งหมดให้พวกคุณทำด้วยตัวเองหลังจากนั้นพวกเราจะพิจารณาจากสถานการณ์โดยรวมเพื่อตัดสินผลคะแนนเพื่อกำหนดอันดับประเทศสุดท้าย